ปูน เอิ้นเอาดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้มาเบิ่งมาแยงมโหรสพ เอิ้นเอาดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้มารับเอากองบุญกองกุศล มาเบิ่งมาแยงกองบุญกองกุศลในส่วนนี้เด้อ เสียงญาติพี่น้องของเจ้าเอิ้นแจวแจว ให้เจ้าเล่าโมทนา ฝูงหมู่ลุงอาวอา ผู้มากินทานหา ผู้สู่คนนอหลายล้น เจ้าอย่าวันที่ของอยู่ดงหลวงดอกกว้างใหญ่ เด้อพ่อเด้อ แม่นเจ้าอยู่ไปให้ หรือพ่อใส่วัดห่างทางใดแท้ ให้แวะมา เอาละน้องแม่ป้า ได้จัดแจงหน่อซองขาว ฝูงหมู่อาวอาลุงได้แต่งเตรียมหน่อซองใบ เตรียมปัจจัยให้ถูกต้อง เตรียมซองให้ครบคู่ หมอลำอยู่นี่ เจ้ามีแท้ว่าทอได้ เสร็จเรียบร้อยให้ยับมาใกล้ๆ โอ้ย ย่อมอบตัวฉัน ทั้งปัจจัยไทยทานผู้สู่กันเนาะทั้งนี้ วันนี้หยาดน้ำเด้ออีแม่เด้อ หยาดลงในถาดผ้าขาวเลยค่ะ เสร็จพิธีก็ให้เจ้ารินน้ำ อีทั้งแม่ให้เจ้าว่า ข้าไว้พรเป็นคาถา ให้เจ้ารินหลั่งน้ำ โอ้ย ทั้งเบา ดอกว่าไป อีกทั้งมีญาตินางวันนั้นขอฝากไว้เป็นทาน ถึงลูกหลานเหลนหลอน ถึงบิดรและมารดา ถึงบุตรีบุตรา ถึงสามีภรรยา ถึงดวงวิญญาณของคุณพ่อยอด แสมรัมย์ให้เจ้าว่า ถึงดวงวิญญาณของนายเกียรติศักดิ์ สงครินทรางกูลให้เจ้าว่า ว่าลงไปอย่าหยุดยั้ง ว่าไปฮอดอุทิสังอย่าหยุดยั้งให้รินหลั่ง ว่าไปฮอดญาตินาง สุขิตาโหตุ ยาตาโย ว่าไปฮอดบ่อนนี้ โอ้ย สาแล้ว จังไว้เศร้า เอาละเนาะพวกเจ้าเส้นใส่ดวงวิญญาณอีกก่อนเด้อ ยมพิบาลจะไปดอกไปสวนอยู่ใส่แท้ ให้เจ้าแวะมาพี่ กองบุญเจ้าคอยอยู่ ยมพิบาลกวดดู เปิดบัญชีเบิ่งแล้ว เสร็จสิ้นให้ปล่อยมา เอาละเนาะแม่ มาศรัทธาทานมาทำทานดวงวิญญาณ คงมา รับบัวสู่แนวเราหมดแล้วฉันเสียลงแล้วเอ วังสิเอินสั่ง อิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยา ตายโยจบลงเพียงเท่านี้ วิญญาณเจ้า มารับเอา สู่แนวเดินโอ้ยน้องโอ้ยน้อง โอ้ย โอ้ยละนา สาธุอิทังเมยาตินังโหตุสุขิตาโหตุยาตโยขอให้ดวงวิญญาณของคุณพ่อยอดแสงร่ำพร้อมโดยดวงวิญญาณของนายเกียรติศักดิ์สงครินทรางกูลจงรับรู้และรับทราบว่ามื้อนี้และวันนี้ลูกหลานญาติพี่น้องของเจ้าซึ่งมีคุณแม่บัวแสงร่ำซึ่งเป็นภรรยาคุณสมพงษ์คุณสุวรรณแสงร่ำคุณสำราญปุพลังหรือว่าปุพังค่ะอ่านถึงว่า ปุพรังนะคะปุพรังคุณวรดาแสงรำนะคะเนาะพร้อมด้วยคุณสวัสดิ์แสงรำคุณสุวิมลคุณธีระเสริมรำนะคะ คุณสมัยแสงรำคุณบุญโฮมคุณเข็มวัน ศิลลับนะคะคุณสมจิตคุณธนูประศรีระเตสังคุณสมหมายแสงรำพร้อมด้วยคุณสุภาวิตาแสงรำพร้อมด้วยลูกหลานเลนหล่อนพร้อมด้วยญาติพี่น้องชาวบ้านโคกสว่างของเฮาสุขุสุขุนเนาะได้พร้อมจิตพร้อมใจกันสร้างนามกระทำบุญตั้งกองบุญกองกุศลให้เจ้าแล้วเด้อขอให้เจ้ามาเบิ่งมาแย่งกองบุญกองกุศลของเจ้ามาเบิ่งมาแย่งมหรสพที่ลูกหลานเลี้ยงหล่อนของเจ้าได้พร้อมจิตพร้อมใจกันสร้างขึ้นมาเพื่อเจ้ามื้อนี้เด้อสาธุสำหรับญาติพี่น้องผู้ใดอยู่ไกลคลองนะคะเนาะลำคลองให้นำจากสามเถื่อนี้นะคะพร้อมด้วยบางผู้บางตะไลค่ะยังเหลืออยู่กับจุด เป็นได้ในยามนี้ก็แล้วกันถือว่าเป็นการบอกกล่าวดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้เป็นการส่งสัญญาณนะคะเนาะให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ได้รับรู้รับทราบว่ากองบุญกองกุศลส่วนนี้ตั้งอยู่ที่บ้านเลขที่162หมู่16บ้านโคกสว่างนะคะตำบลเมืองแตกอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเนาะเอาเป็นว่าเสร็จพิธีทางคณะเจ้าภาพนะคะขอบคุณขอบคุณสำหรับทางคณะเจ้าภาพผู้สั่งนำกระทำบุญไปหา ผู้ที่ล้มเสียหาย ผู้ที่ตายเสียจากนะคะ จากปรโลกเบื้องนี้ไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า ดับขันธ์ปล่อยวางนะคะ สำหรับช่วงนี้ญาติพี่น้อง คณะเจ้าภาพนับเงินในถาดพาข้าวให้หนูนำแน่เด้อค่ะเด้อ ว่าเป็นจำนวนเงินจักบาทนะคะ ซึ่งยอดเงินในส่วนนี้ญาติพี่น้อง อีพ่ออีแม่ หรือว่าวัยรุ่นผู้ลางคนก็สิสงสัยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ายอดเงินในส่วนนี้ยอดเงินมากมายขนาดนี้ จนว่าล้นขอบล้นขัน ยอดเงินในส่วนนี้สิเอาไปไส หมอร้องหมอลำสิเอาไปเทิงหมดบ่ ตอบได้เลยว่าบ่เนาะค่ะเนาะ แม้แต่สตางค์เดียวทางหมอร้องหมอลำก็บ่ขอรับไว้นะคะเนาะ ถึงว่าทางคณะเจ้าภาพสิมอบให้ก็ตามแต่ เพราะว่ายอดเงินในส่วนนี้ ถือว่าเป็นยอดเงินในการซื้อทางให้ดวงวิญญาณทั้งสองดวงนี้ ขึ้นไปสู่สวรรค์ชั้นฟ้านะคะเนาะ ขึ้นไปเบิ่งไปแยงลูกหลานเหลนหลอนนะคะ อยู่เทิงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พุ้นล่ะพี่น้อง ยอดเงินในส่วนนี้ถือว่าญาติพี่น้องร่วมกับทางคณะหมอร้องหมอลำนะคะ ได้เพิ่นเอิ้นว่าทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขันนำกันในมื้อนี้ ในการทำบุญส่งดวงวิญญาณนะคะ ทั้งสองดวงนี้นะคะเนาะ ในการหรือว่าซื้อทาง อันนี้ยอดเงินในส่วนนี้บ่แม่นซื้อรถ ซื้อค่ารถซื่อๆเด้ออีแม่นะคะ บ่แม่นสิได้ซื้อตั๋วเครื่องบินให้อีพ่อเฮาขึ้นไปเลยพุ้นตินะคะ ยอดเงินในส่วนนี้ถือว่า จ้า ยอดเงินในส่วนนี้ถือว่าญาติพี่น้องของเฮามีน้ำใจใสศรัทธาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะนะคะ ขอบคุณขอบคุณทางคณะเจ้าภาพก็แล้วกัน ผู้สร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาในมื้อนี้นะคะ สำหรับช่วงนี้ขอให้ญาติพี่น้องชาวบ้าน ชาวบ้านโคกสว่างนะคะเนาะ ตบมือดังๆ เพื่อเป็นเกียรติสำหรับทางคณะเจ้าภาพก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพในใจศรัทธาของมื้อนี้ก็แล้วกันเนาะ